เด่น หน่วยบน สูตรที่สาม สูตรนี้มีผิดอยู่หนึ่งงวด แล้วก็เดินต่อนะครับ ใครจะนำไปใช้ หรือใครจะไม่เอาก็ได้ครับ วิเคราะห์กัน สี่สูตรนะครับ งวดที่หนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ออกสองสองหนึ่ง มาหนึ่ง งวดที่สอง สามสี่ห้าหกศูนย์ ออกแปดสี่สาม มาสาม งวดที่สาม สองสามสี่ห้าเก้า ออกแปดหกสามมาสาม งวดที่สี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ ออกสองศูนย์เก้า มาเก้างวดที่ห้า เก้าศูนย์หนึ่งสองหก ออกเจ็ดเจ็ดเก้า งวดที่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ด ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ มาศูนย์ งวดที่เจ็ดห้าหกเจ็ดแปดสอง ออกสามสามเจ็ด เจ็ดหลักหน่วย งวดที่แปด เจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ ออกแปดเก้าสี่ มาสี่ งวดที่เก้าหกเจ็ดแปดเก้าสาม ออกห้าหกสาม งวดที่สิบ ศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ด ออกหกแปดเจ็ด สิบเอ็ดเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ ออกสองสองเจ็ด มาเจ็ดหลักหน่วย สิบสองแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้า ออกสามแปดแปด แปดหลักหน่วย งวดที่สามสิบสามแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้า สามศูนย์เก้าหลักหน่วยเก้า สิบสี่สองสามสี่ ห้าเก้า ออกสามห้าสอง ที่สิบห้าเก้าศูนย์หนึ่งสองหก ออกสามเก้าสอง สิบหก หก เจ็ด แปด เก้า สาม ออกสองสี่หก สิบเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ออกสามสองสี่ มาสี่ สิบแปด ศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ด แปดห้าสอง มาสองหลักหน่วย สิบเก้า สองสามสี่ห้าเก้า ออกหก แปดหกห้า ห้าหลักหน่วย ยี่สิบหก เจ็ดแปดเก้าสาม ออกสามห้าหก หกหลักหน่วย ยี่สิบเอ็ด เก้าศูนย์หนึ่งสองหก ออกหกสี่หก หกหลักหน่วย ยี่สิบสอง ห้าหกเจ็ดแปดสอง ออกเก้าเจ็ดแปด แปดหลักหน่วยครับ ยี่สิบสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองหก หกเก้าหก ยี่สิบสี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ ออกแปดเก้าแปด แปดหลักหน่วย ยังถูกอยู่นะครับ ยี่สิบห้า ห้าหกเจ็ดแปดสอง ออกหนึ่งสี่ห้า ห้าหลักหน่วย ยี่สิบหก หนึ่งสองสามสี่แปด สองห้าสอง มาสองครับ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งสองสามสี่แปด ออกแปดเก้าห้า ไม่มาครับหลักหน่วยหลุดนะ แต่ไปอยู่หลักร้อยเลย ยี่สิบแปด หกเจ็ดแปดเก้าสาม ออกเจ็ดศูนย์หก มาหกนะ ยี่สิบเก้า สามสี่ห้าหกศูนย์ อ่ามีใครชอบบ้าง สูตรนี้มีผิดอยู่หนึ่งครั้ง โอเคครับ ไม่อยากพลาดข้อมูลสำคัญกดติดตาม นี่คือสูตรที่สามนะ หมดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมหกเก้า